อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คำสั่งราชินี เวลานี้บนอุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงในที่สุดหลงถิงก็รับสาย นายพลฉินมีอะไรหรอ ใบหน้าอันสง่างามของหลงถิงปราดขึ้นในอุปกรณ์สื่อสาร แต่ณจุดนี้ชักช้าอธิบายคงไม่ทันการแล้ว ฉินเฟิงมีเวลาเพียงปรับทิศทางกล้องบนอุปกรณ์สื่อสาร ถ่ายไปยังเลเวล เอส เผ่ามังกร ผมคิดว่าแค่นี้คุณก็คงพอจะรู้แล้ว มันสายเกินไป หากคิดอธิบายวินาทีถัดมาฉินเฟิงคว้าคอเสื้อหนานกงเฟยหยางด้วยมือเดียว พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว วิ่ง ฉินเฟิงร้องเตือนผู้พิทักษ์หอคอย ผู้พิทักษ์หอคอยยามนี้ตกใจกับสถานการณ์ ได้ยินเสียงเตือนพลันได้สติร้องอุทาน เผ่าพันธุ์ต่างมิติ ไม่เพียงแค่นั้น แต่เผ่าพันธุ์ต่างมิติยังบุกเข้ามาชั้นบนสุดของหอคอยประตูมังกร ดังนั้นในฐานะผู้พิทักษ์หอคอยเขามีหน้าที่ตอบโต้ ทว่าอีกฝ่ายดันเป็นเลเวล เอส อย่างเขาจะไปทำอะไรได้มากสุดแค่ประกาศแจ้งเตือนเมืองหลวงเท่านั้น อย่างไรก็ตามชายผู้มาเยือนจากเผ่ามังกรไม่เปิดโอกาสให้ผู้พิทักษ์หอคอยทำเช่นนั้น มนุษย์เพศชายเหอเหอไอตัวไร้ค่าตายซะเถอะสิ้นเสียงเผ่ามังกร ร่างของมันวูบไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงแทบจะในพริบตาก็สามารถปรากฏตัวต่อหน้าผู้พิทักษ์หอคอยได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ฝ่ามืออันทรงพลังของเผ่ามังกรฉกเข้าคว้าผู้พิทักษ์หอคอยอย่างแรง ผู้พิทักษ์ตระหนักถึงสถานการณ์ทันที ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมฉินเฟิงถึงบอกให้วิ่ง ผู้พิทักษ์หอคอยรีเตรนกำลังภายในทั้งหมดที่มีในกายเขา โล่ปราณกำลังภายในระเบิดออกมาตามติดด้วยวิชาตัวเบา เริ่มยกเท้าวิ่งหลบหนี แต่ช่างน่าเสียดายที่การตอบสนองของผู้พิทักษ์หอคอยมันช้าเกินไป ความแข็งแกร่งของเผ่ามังกรโดดเด่นในด้านกายภาพ ดังนั้นในส่วนของความไวพละกำลังล้วนเหนือล้ำเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการ เพลง โล่ปราณกำลังภายในของผู้พิทักษ์หอคอยถูกทะลวงในคราวเดียว เมื่อเผชิญกับเผ่ามังกรเลเวล เอส มันง่ายไม่ต่างจากการใช้เล็บจิ้มฟองน้ำ จากนั้นเล็บของศัตรูยังคงพุ่งตรงเข้ามาไม่หยุด ผู้พิทักษ์หอคอยไม่สามารถหลบหนีจากกรงเล็บมังกรของอีกฝ่ายได้ ถูกกรงเล็บคว้าลำคอเอาไว้ อาดาบยาวปรากฏขึ้นในมือผู้พิทักษ์หอคอย คมดาบกรีดกรายในมือเขาควงด้ามจับม้วนแทงย้อนกลับหลัง กำลังภายในที่เอ่อล้นออกมากระทั่งฉินเฟิงในระยะไกลยังสามารถสัมผัสได้ถึงมัน ว่าคือการโจมตีอย่างสินหวัง เป็นการใส่ไข่ทั้งแผงลงตะกร้าใบเดียว อัดแน่นไปด้วยพลังระดับห้ามหาสมุทรกำลังภายใน ชิง คมดาบทิ่มแทงลงกำลังภายในจากรังสีดาบระเบิดออก ทำร้ายศัตรู หนึ่งพัน ส่วนสร้างผลกระทบแก่ตนเอง แปดร้อย ส่วน เกล็ดบนร่างของเผ่ามังกรเบื้อง หลังผู้พิทักษ์หอยถูกเจาะด้วยปลายแหลมของดาบเล่มนี้ ยังไงก็ตามมีแค่เกล็ดสองสามชิ้นเท่านั้นที่หลุดลอกออกมา สำหรับเผ่ามังกรนี่ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากตัวตนต่ำต้อย บังอาจมาเลาะผิวหนังมัน เผ่ามังกรโกรธเกรี้ยวมาก กรอบ คอผู้พิทักษ์หอคอยบิดเป็นเกลียว ไม่เพียงแค่นั้นศพยังถูกกระซากเข้าหาตัวมัน เผ่ามังกรยืนกรงเล็บแหลมอีกข้างออกมา ฉีกทึ่งศพ ผู้พิทักษ์หอคอยขาดเป็นชิ้นๆ หนึ่งในผู้ใช้พลังเลเวล เอ ที่เปี่ยมไปด้วยคุณความดีและเกียรติยศสูงส่ง ร่วงหล่นลงจากฟ้าฟาก ตกตายลงแล้วที่นี่ ดวงตาของฉินเฟิงกลายเป็นสีเลือด ฟุ้งไปด้วยความโกรธและเจตนาสังหาร แต่เขายังไม่ทันย้อนกลับไปลงมือ ชาวเผ่ามังกรอีกคนก็โผล่มาและไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้มาเยือนคนใหม่ก็เป็นเลเวล เอส เช่นกัน คนที่สอง สามและสี่ทยอยกันก้าวออกมาจากช่องว่างมิติเรื่อยๆ จนตอนนี้บุกเข้ามาโดยสิ้นเชิงถึงเจ็ดตน จำนวนดังกล่าวถือเป็นอะไรที่น่าหวาดกลัวมาก กำลังรบที่กล่าวมาร่วมมือกันบุกเมืองเมืองเดียว นี่ถือเป็นหายนะร้ายแรงมาก ปลายสายบนอุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิง ดวงตาของหลงถิงฉายวาบถึงความตกตะลึง เธอไม่เพียงสามารถมองเห็นผ่านอุปกรณ์สื่อสารเท่านั้น แต่หลงถิงยังสัมผัสได้ถึงแรงกดดันในส่วนของเลเวล เอส ซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ และความรู้สึกเช่นนี้ดันปรากฏขึ้นใกล้แค่เอื้อม ในเวลานั้นเองตลอดทั้งเมืองหลวงมังกรทุกหนแห่งถูกปกคลุมไปด้วยแรงกดดันจากศัตรู หลงถิงร้องคำรามเกรี้ยวกราด กองทหารรักษาการปลดระบบป้องกันภัยระดับสูงสุด เปิดโล่ป้องกันในชั้นเก้าเร็วเข้า ณ จุดนี้กองทหารรักษาการได้รับคำสั่งเป็นกลุ่มแรก ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังเป็นคนแรกที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายน่าสะพรึงของของเลเวล เอส วินาทีต่อมาโล่ป้องกันอย่างหนาจากยอดสุดของชั้นเก้าในเมืองหลวงมังกร และด้านล่างสุดของชั้นสิบถูกเปิดใช้งานแยกทั้งสองชั้นจากกันอย่างสิ้นเชิง ปิดกั้นตัดขาดเป็นสองโลก นี่คือโล่ป้องกันที่กระทั่งผู้ใช้พลังเลเวล เอส ก็ไม่สามารถทำลายได้ มีความหนาเต็มครึ่งเมตร ทว่าทุกวินาทีที่เปิดใช้งานมันกินพลังงานจากเหรียญพลังงานมหาศาล กล่าวได้ว่าเป็นโล่ป้องกันที่ทำจากช้อนเงินช้อนทอง เลเวล เอส ทั้งหมดในเมืองหลวงมังกรจงออกมาเผชิญหน้ากับศัตรู เสียงของหลงถิงกระจายไปทั่วชั้นสิบของเมืองหลวงมังกรเฉกเช่นเดียวกับคำสั่งของราชินี ไม่มีใครกล้าไม่เชื่อฟัง ภายในคฤหาสน์บนชั้นสิบเสียงทุ้มลึกสะท้อนออกมา ท่านเจ้าเมืองให้ฉันช่วยคุณเอง จากนั้นชายชราที่ทั้งหัวเป็นผมสื่อปล้อนทอง พลันเผยโฉมสู่สายตาของผู้คน ผู้ใช้ Ability โลหะในเลเวล เอส สอง หากบุคคลคนนี้ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่อื่น หลายคนอาจไม่มีใครรู้จักเขาหรืออาจคิดว่าเจ้าตัวเป็นเพียงอันธพาลหัวทองทั่วๆไป ยังไงก็ตามที่นี่คือชั้นสิบของเมืองหลวงมังกร ทุกคนที่สามารถขึ้นมาที่นี่ได้มิใช่คนธรรมดา คนอื่นๆเลยสามารถระบุตัวตนของอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็ว นั่นหวันชิงชางโผล่หัวออกมาคนแรกแบบนี้ สงสัยตาแก่หวันกำลังนั่งนับเงินที่บ้านอีกตามเคย ถ้าหายนะเกิดเขาจะต้องสูญเสียเงินเหล่านั้นไป โชคดีจริงๆที่เวลานี้เขาอยู่ในเมืองหลวงมังกรพอดี ผู้ใช้พลังหลายคนเริ่มดาหน้าเข้าสู่สนามรบ ในเวลาเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ ระบุกำลังรบฝั่งตน หวันชิงช่างผู้ก่อตั้งกลุ่มหวันซ่ง ผู้ใช้ Ability Level S ตัวจริงเสียงจริง และปัจจุบันยังเป็นเจ้าของกลุ่มยักษ์ใหญ่แห่งพันธมิตรหัวเซี่ย อย่างไรก็ตามแม้มีผู้ก่อตั้งกลุ่มหวันซ่งอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถต้านทานศัตรูได้ เพราะจำนวนผู้มาเยือนมีมากถึงเจ็ดตน ท่านเจ้าเมือง ไม่ทราบว่าผู้น้อยจะสามารถช่วยเป็นกำลังเล็กๆน้อยๆให้แก่ท่านได้หรือไม่ บุรุษหนุ่มหล่อผู้กุมพัดในมือก้าวออกมาข้างหน้า ระหว่างเดินร่างของเขาพร่ามัวเห็นไม่ชัดเจนถนัดตา แต่ให้ความรู้สึกที่พิเศษออกไป ทันทีที่ชายผู้นี้ปรากฏกายผู้หญิงหลายคนที่หลบหนีไปไกล ยังอดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองท่าที่องอาจของเขา ที่แท้ก็เป็นหลี่เซียวองค์ชายเซียวนั่นเอง องค์ชายเซียวไม่จำเป็นต้องพูดสุภาพถึงขนาดนั้นก็ได้ เสียงของหลงถิงดังขึ้นในเวลาเดียวกัน เจ้าตัวเวลานี้สวมเกราะรบกุมหอกยาวในมือ เฉกเช่นเดียวกับจอมพลหญิงผู้ไม่หวั่นเกรง ผู้ใดยังไม่พอข้างกาย เธอยังมีผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล S อีกสองคน เพียงแต่ว่าผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล S ทั้งสองคนนี้ เห็นได้ชัดว่าถูกลากมาอย่างช่วยไม่ได้ แม้ไม่มีใครสามารถระบุตัวตนของพวกเขา ทว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่โดดเด่นสะดุดตา มันเป็นชุดวรยุทธ์โบราณแบบหลวมโปร่งด้านหลังของชุดคลุมสลักอักษรจีนคำว่าหลง บ่งบอกชัดเจนว่าสองคนนี้เป็นคนของตระกูลหลง และหนึ่งในนั้นคือหลงหยุนอี้ส่วนอีกคนดูหน้าตาดูมีอายุพอสมควร กระทั่งเลเวล S ในที่นี้ก็ยังแทบไม่มีใครรู้จักเขา ตระกูลหลงลึกลับเกินกว่าจะคาดอย่างจริงๆ เวลานี้เลเวล S แห่งเมืองหลวงมังกรได้ทยอยกันปรากฏตัวแล้ว อาวุโสสามสถานการณ์ตอนนี้ร้ายแรงถึงชีวิต เมื่อต่อสู้ขอแค่ท่านสามารถรั้งพวกมันให้ได้สักตน หนึ่งก็พอ น้ำเสียงของหลงถิงจริงจังมาก เลเวล S แก่ชราพยักหน้ากล่าวว่า วางใจเถิด ฉันจะระมัดระวังตัวไม่ประมาทให้เสียงานแน่นอน ถึงแข้งขาฉันจะผูกร่อนไปตามอายุ แต่หากมิใครคิดฉีกร่างฉันมันต้องใช้ความพยายามเปลืองแรงกันหน่อยล่ะ อาวุโสสามโปรดเชื่อใจฉันก่อนจะถึงเวลานั้น ฉันจะฆ่าศัตรูทั้งหมดให้เอง หลงถิงเปล่งวาจาแข็งกร้าว ณจุดนี้อุปกรณ์สื่อสารของเธอไม่เคยปิดลง จำนวนเผ่ามังกรถึงเจ็ดตน ชวนให้คิ้วของผู้คนที่เฝ้ามองขมวดมุ่น ขณะเดียวกันในตอนนั้นเองข้างกายฉินเฟิง ปรากฏประกายสีเงินสว่างวาบ หญิงงามผมเงินก้าวออกมาไปหลีมาถึงแล้ว ปรับแต่งมิติ ไปหลีเหยียดมือของเธอระเบิด ability อันทรงพลังปะทุออกมาทันใด จากนั้นประตูมิติบนชั้นสิบของเมืองหลวงมังกรกระจายไปด้วยพลัง ช่องว่างหดแคบลงทันใดก่อนหายวับไป